พริกป่น เข้ากันก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมาดามพาชิมค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินข้าวปุ้นซาวจ้า เบิ่งเลยพี่น้อง ผักเต็มถาดคือเก่านะคะพี่น้องค่ะ ผมขออนุญาตเทน้ำไอ้นี่ราดลงไปเลยนะคะพี่น้อง โอ้ย คักแน่นะคะ โอ้ ใส่ไอ้นี่ลงไปแล้วนะคะพี่น้อง พี่น้องคะ มึงเนี่ย ผมก็สิโรยพริกป่น โรยพริกป่น ป๊าด คักแน่ มา มาค่ะพี่น้องค่ะ อุ้ย ขออนุญาตใส่มือนะคะพี่น้อง ล้างดีแล้วล่ะ ซาวเข้ากันก่อน ป๊าด พี่น้องมึงนะ <laughs> ขนมจีนเยอะมากค่ะทุกคนค่ะ ผักเต็มถาดนะคะ ซาวเข้ากันพี่น้อง ว้าว โรยเม็ดกระถินลงไปนะคะทุกคน ว้าว คักแน่ มา มาค่ะ มาแซ่บๆค่ะ เป็นไงนั่นต้องพี่น้อง พี่น้องค่ะ คักแน่นะคะ เบิ่งในอันพริกแดง ใส่แบบว่าเดือดมากนะคะวันนี้ เผ็ดมาก พี่น้อง ผักขา ผักของเราก็จะมีผักขานะคะ มีสลัด แล้วก็จะมีผักกันจองลวกนะคะพี่น้องค่ะ ผักกาดขาว นะ แซ่บ พี่น้องลืมบอก มีตีนไก่ตุ๋นนำ มีตีนไก่ตุ๋น ไก่ตุ๋นด้วยนะคะพี่น้อง อยู่กรุงเทพฯฝนตกนะคะพี่น้อง มืดแนวจักหน่อยนะคะ ตอนนี้ยังรินป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะอยู่เลยพี่น้อง หน้าก็มืดๆนะคะพี่น้อง ฝนตก ลืมผักกันจองค่ะ จะเก็บขยะนะคะพี่น้อง เสียงดัง แซ่บ แซ่บคัก เผ็ดบัดนี้พี่น้อง นัวคัก น้ำปลาร้านัวมากพี่น้อง มองพริกอยู่มือ เผ็ดแฮง คักนะ แซ่บ แซ่บทั้งเผ็ด หน้ามืดแฮงพี่น้อง ข้างนอกมันเฮ็ดบ่ได้พี่น้อง ฝนตก ข้างนอกมันนั่งบ่ได้นะคะ ทนเบิ่งเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กินได้พี่น้อง แก้เผ็ด คักแน่พี่น้อง เผ็ด คักแน่พี่น้อง กินไก่แก้เผ็ด ผักหยัง พี่น้องคะ สุดยอดมากค่ะพี่น้องคะ โดนๆกินเทื่อนึงก็ได้อยู่นะคะพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง บรรยากาศอยู่ข้างนอกฝนตก หน้าก็สิมืดนะคะ เพราะว่าต้องนั่งเฮ็ดอยู่ข้างนอกบ่ได้นะคะพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้กินคำใหญ่ตาสวดก็ขอโทษขออภัยนะคะพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ต้มหูเฮ็ดคลิปในครั้งต่อๆไปแหน่เด้อค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้พอส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ